เพื่อนๆได้ยินข่าวนี้กันหรือยังครับ ข่าวที่บอกว่าสหรัฐอเมริกาประกาศแบนคนลาวเข้าประเทศแบบถาวร เริ่มต้นมกราคมปี 2026 เรื่องนี้กำลังเป็นไวรัลและสร้างความสับสนอย่างมากในโซเชียลมีเดียเลยนะครับ หลายคนตกใจและสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมจู่ๆถึงมีมาตรการรุนแรงแบบนี้ออกมา ใจเย็นๆก่อนนะครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสรุปและชี้แจงข้อเท็จจริงให้ฟังกันแบบชัดๆเลยครับ ข่าวที่บอกว่าอเมริกาจะแบนคนลาวเข้าประเทศนั้น เป็นข่าวปลอมครับ ไม่เป็นความจริงเลยแม้แต่น้อย เรื่องนี้เริ่มต้นมาจากโพสต์ในโซเชียลมีเดียที่สร้างข้อมูลเท็จขึ้นมา แล้วก็ถูกแชร์ต่อๆกันไปอย่างรวดเร็วโดยไม่มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง ทำให้เกิดความเข้าใจผิดในวงกว้างเลยครับ หลายคนที่เป็นคนลาว หรือมีเพื่อน มีครอบครัวอยู่ที่นั่น ก็พลอยกังวลใจไปตามๆกัน ผมได้ลองไปตรวจสอบข้อมูลจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ รวมถึงเว็บไซต์ของสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศลาวแล้วนะครับ ยืนยันได้เลยว่าไม่มีการประกาศมาตรการแบนใดๆทั้งสิ้นตามที่เป็นข่าวครับ นโยบายการเข้าเมืองของสหรัฐอเมริกายังคงเป็นไปตามปกติ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงที่เจาะจงกับประเทศลาวแต่อย่างใดเลย ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับลาวก็ยังคงดำเนินไปอย่างปกติ มีความร่วมมือกันในหลายๆ ด้าน ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ การศึกษา และวัฒนธรรม ดังนั้นข่าวที่บอกว่าจะแบนคนลาวทั้งหมดจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยครับ เหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนสำคัญที่สอนให้เรารู้ว่า การเสพข่าวในยุคดิจิทัลต้องมีสติและรอบคอบมากๆนะครับ ก่อนจะเชื่อหรือแชร์อะไรออกไป อยากให้ทุกคนลองตรวจสอบข้อมูลจากหลายๆ แหล่งก่อนเสมอ โดยเฉพาะจากหน่วยงานราชการหรือสำนักข่าวที่น่าเชื่อถือโดยตรง เพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อของข่าวปลอม และป้องกันไม่ให้เราเผลอไปสร้างความตื่นตระหนกให้กับคนอื่นด้วย ดังนั้น สบายใจได้เลยนะครับ พี่น้องชาวลาวและคนไทยทุกคน ข่าวนี้เป็นเพียงข่าวลวงโลกเท่านั้นครับ ใครที่กำลังวางแผนจะเดินทางไปเรียนต่อ ไปทำงาน หรือไปเที่ยวที่อเมริกา ก็ยังสามารถดำเนินการขอวีซ่าได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากช่วยกันแชร์ออกไปเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารที่ถูกต้องและน่าสนใจแบบนี้อีก ขอบคุณครับ